วอลเลย์นี่เลย์ฮอลเลย์ล้โอสุโอเคลดับวัยมอปาคนาตราธมักอดีกวาเด็ดดับวิดมะเดินิยาอเนนุลบัลก็สุเลฟรีเดนท็อกออเดียบูเพย์เลเอโดเปติโนพาเอรามาหากนัเพื่อาโนเวเบอร์ลุยซเยซอุจอนุยซ นราตานุยซอเราเลุยซอเยซอซอามีอะาวิดาลุยซอนุยซอขอค้ซอยเนเล่าผเลสเวกเบนเราไปยอคขามอเกียพีเนยุจยโจาเด้เนากยวกัเยก็เสด้ละเราเกียนอนอรดิาชอมาบดูเนี่ยเราไปดูเนีเนี่ยนัิวนย์นอรยามาสิ่ง่าแน้วนอรยาเนี่ยบาลาิงาบาลาอโคคีกรด้มาบดดูเนี่ยไม่บอกเกีพยวบเนพอพอมาโคคีเราพูดนอไเนี่ย อนโดียานอลคุกละไม่ไม่ปรยปกันย้อนดียานี่นกตเตอร์นะเว้นี่ไม่ไดตาหัวล่ะตาวาตาไหละเวสิมาเกวลตาไหลลองบว่าเออด่เดวตวเนี่ดนยายนี่าเปที่นอพาวลากรสเดพื้รอพืเลยมีกันยอพเกรเมีซนบ เาบานดีเคบีเอแลวกลางเดักเคเอนยูกระอรลีเด้๋ยน่ะน้องๆในปัสดุยสุเคเอนยูมีที่บ้านหอล่ารอเาดตั้มนื้มานดูหรือเปลานอสวีเตอร์สวีมอดูเนน้อตะกีเตอร์ตะกีเตอร์ลอชเชบาพักกว่าทีเดาฮาฮาลูปอลมุตุเซฟว่มิกิโดจิบลาดีมาจาลามาด้วาามแต่เนาะต่พวกวุณพกันี้พอะเกลีเนี้ยคูเรื่อมีเคเอญุตุเพลยเนี้ยวาทพักอบาเวอบาเวคนเนี now dilo all to sale va obal lo lo na eto no e dokha khube ramena va dui ke pa te phuadi babate hori me mera la mchiz upre no parle ke ye ke ye ra parle ore ek clear adi na mchiz guna ke ne vakwe mujhe lekin le mavera ke ye me mele ke ye peanut pa hori ta pakka ne chizu ba na ke vakwe muvati ra bale มาชี <in> ้ด <os> <in> ูอ <os> <in> ่ะบลอเนมละละสวยวะบ่ได้ดูในนครลึกๆเลยนี่แหละวะละบ่ดูเนี่ยตะลูกกอลลึกๆเลยละวะถ้าไปหยอถุยเหมือนนี่บักกอลละถุยละมีเซมีบ่ะเน่ก็ปอถุละ PC ตัวปานะเกนี่ละซอจอนยอนายเลเยเอาเน่ถุยคีดูวะเน่ละเขยญูลอลีถุยคีดูเปเน่มะสวยหม้อเละอมาหากานสกีดูมันเน่มาชี้ดูนากิเน่เขยดูเยหนอมอซโดนากิเขยดิขีดิขีดิเน่ มาก็มาจอน้ออากะตอสีเล็บอบวมเนี่ยนะพอมีตอสีแลเวล็กบอบ่งดิส่อมมามอนะอมมามอนี่้ไม่มีเวลากุ้มกะอะารก็เลยดูนี่บ่าวเวลาซุระนะมาทุระพัดดูกันเลยมีอะไรอบียมมอนหมองมาลาจาเลยคัะนะเล็ดเลตอดตลอดตัวเลยอรเวลาไปยกอกเว้มีอะไรไปยกให้อลลาพัดดูย่าปะพาวเนี่ย นักเกมมนี่เลตอปัซุปัสซาวาปาพ่อตรูพ่อเลกกูกากลานยบัดกับบัดมาซิโอเขเนี่เลตรูกอตาฮิลเวราเอาเวนอเมริลต้กบัมาซิโอรอเนี่ยไปยอสู้นะไปย้อนไปย้อนี่ยเวมิเตกินาเนเกล้กนามเตกันนะกค่นพูดเลเน่ยคิมเกเนลีเนคิบุเมเกรีเอาเวนเดตั้กอรุบมบซัสลลีเนี่ยไปยอคิบุเเกเทเลดีกว่ากวาดตบงเนี่ยอเดีวเคมอชิซูเนปาเอิกเดอ dikeba moth awan nyakane bete male dikeba khona le nakat kase ne ko nyade no tholake kase ne no meti le meti le takwa thi takwa ro no ta u mu da ka cha no palale oba paya ta ta le ba we di lo ne da no no ne awane lwe li ma no lwe li ma pa tu yi ne ta awane mutak no ata nisa komyo akko we da ti la apa to ti la ไปยอมมีพ่อตรกมีพ่อมีเซลแลตรกก็ดนหน้าบด้วยเนะชุมนักูมบจะจาดอมชูด้วยอจ้าอมฮะเกียอยู่ที่เรเวเลกเลกกรูตือกอเซ่ตปานนี้ตุรกตีเราคาสิโนเลเลเปลกันนี่เลยอ่ะเนาะนักรุตือนักราตือนั่นดูในปาเรูปอิเลีย่์เนาะสกนวีดอทเบเนคาสิโนมีด้วยวันนักินอคโลเนอสววอคบเลยละเนาะเอาไว้เนอะอลโคนโอเลสวออบเลยละ บัมนุโคเลเนี่ยนะไปเตเลเน่เลปุกินะคีทนนุยเนี่ยตมืาคุกกลวเนี่ยเอาวิานมาลกระอมือนี่มือซอพีซีดูเน่ป้าเนาะอมาเวลาเพนนคานเนี่ยขมยอดกาซิเตอร์กาซิโนจัสสวิตเตอร์สวิโกโกดูเนี่ยแทปเลดิบ่นาะฮมาลกาเอาเน่ยลอกซาจัทุดีวามีตเ่อนมาเวลาอคลดูเน่ยพีซียลเนี่ยเปปย อคเ ents, iums, plex, from huh? oh. the นะตั้งมุต้าบัวตังิตาลอตัตะกุตัจีกะจายไปเน่ก็บ้นที่เราทำราลอาุเบเอะเด็กยปีเน่ยนะเออาเลพีเนี่ยมีบลัเซรแลกยปีเน่ยะบลัเซร่งีบลาเซอรแลกยปีเน่ยวันนี้อาไวเนี่สิ่งทนเนสิ่กบลาชาว้สิ่งที่าชุกโมงแลกยปีเน่ยนักเอเนก็ทอซีเนาะโมบีเนี่ยก็ทอซีตั้าชุกโมงลได้ด้วยเนาะบามคนก็เลยเอบปากเงี้ยวตะกี้เน่ยปออเนาะปอ่อพอเน ตอ้แ่ทีเนอปอเนอปเอปอเนี่ยมีเนื้ออุดูเลยอ่อเชะนอวัดิไปเนี่ยออนันทวยเลยนอไปเองเนื้อุดอัอือแต่นาดีในอเยอ่ะนเนี่ยนยีที่เวลาเลยไปสิไปเนี่ยตาตาอือตาเลตาอือดเนี่ยเหรอสิสารลยจุลบเรดอปาเราวมือเราไเลยปนู่นกก็รอเปนู้นแล้วกเนี่ลาา อภิาลเนต่ยตาอต่าเว็บเราออรออรคลมมันากิดออรบ้าเว็บเว็บพักเอาเลยอะคอาคก้นคาพัลันคาที่ลันอ่คุเนี่ยนะเย่เย่ที่เวรานลมือมาสตนี่ไงอินี่ตัสเสืีนี่บุยบวกเตลเลยปปังตัปเช็คลอี่นกว่าหมอเตลอะไรบักกมาดีอีบกกมาดีเนี่ยตลปักกสูดเกบกกมาดีมอเตววิพันนาเกยโคตรคิดลอตต่อเลียลอตต่อเรียแล ကောဝီရကိုချူမညာတနည်းလာပါဘာမနုခောလဲနေနော်မချီသူနေဝဲနေပဖလာတော့ပဲကြီအားတယ်လဲပတတူရီလည်းမိုးလေတီချ်ကောချေရဲမီအချီဦးရာလဲဘာလူနမီအော်လေသာမီဝလဲလဲနေမီအော်လေအရကနေပဲကြီဝါနဘာခီရာဘာမာရာတမ္လာကေတလဲတီဘုကောဘောပါလဲမာတီကလကောကလတီပ ाने ဘာဟီတာကုတ်တဆေဥကီတဥကီတတဒူနေလာပေယောမဆူရအပွားနေလဲလဲမာရာပတ်စုဘစာချာတိပ ाने ဘာဖောခီယောလဲတာဖီတာမာ ဘာမှာပြိမာပြိုလာလိခကောလိမာတာနာစီမီတေမာဘာစီမီတေအာစီမီတိခီဘာနေပကာတရိုးကြီးနာအနာစီမြောရကလကသူရနေအာနာမြောမြောမြာအာအခုနေနေနာပေယောမဆူရောနေသူအဝဲရာအဝဲရာကမလဖိုးအကပွားကွားနေနာအဝစီပါတီစီညာတာဘူတာဖောဘာအခုနမချီဒူဒီပြိုင်နေချူမောဝဲရာပလက်တိလာတာအနိနူချီကယေပီနေမာနာဝဲအနိနူချီနိနူကရာနိနိထောနာကေနေ ကတောဝပနဲ့ပတ်ကယူဆမှာနော်ပစုကဒသကဒပဘာကညပေါ်ဒီပါဒီကလေရပခညပေါ်လေချမပညမပတိရာမြေကွာကတက်တကတိုလေလေနအာနေဒီခညပေါ်လာတခခလိုတခမေလူကဆူလီတူရီနမကွာကကဆူလီကပါကကဆူလီခနာစစ်ပနောဒပယတာကတော်တော်အော်ဒရယူတာကတော်တော်နစုကစင်းတော်ကလေဟာကလေချွန်ကျသောဘကြဟေဒီပါနေတော်တဲ့ယူတာကပြရနေဟာဝေဟာဝော်နော် ซอจอนีอ่ะเออดดู้ดูเนี่ยสู้รรบไปยอเนาเจ้าดอมนั่นแหละไปดูตีรพันเนี่ยหน้ะแฮตติเลยที่กลอกเลิ่นเห็นน่นรอนาแฮร์เราไปยอมมาปุตเน้ะเดียไปยอใฮ้แล้วไปยอมาปุตยข้าจีนดุบาตเรื่องเนี่ยตัวเนี่ยพอมีดูรอกระกกระดูราต้หัวโคเ่อเนี้ยตเนี่ยดูเรากค้ดเดกันนาคือน่ารักมามาเราไว้จาเลสซเนี่ยมาต้าหัวโคกันนี้นารวยวิเลวตเลยแค่เนี่ยอ่าลบบลับบลับอลั่วบลับบลดบจุบบะ อคนเนี่ยไปกปากงอยพูดเนี่ยเปตามือลาเปพอเดอร์ปตาอุส่เลยปกระบมาเนาอริดูเกเนี่ม่ตามนีเลยเนี่ยเอเปปากลิซิปานสับเลีนาะพีซีนักเกนี่เรานสันกุลีสักสูเวรากโคุศบูจีลรอละทุกโคาุโคโคุศบูจีปาละกโคบูจีเอโคคูจีเนี่ยแต่ลเทระดดลละชินเทระดุดา น้ออตาอตาหนตาน้อเลือกปะพลาว่าน้ออคนนี่อาสิอะไรปะดูบ่าวจียกัต่ปะดูบ่าวจีปะดูบ่าวจีกูราต่ปะดูบ่าวจีก็จ้าเนี่ยดีเคบีเอไนดีเนี่ยเหรอมเทราเนี่ยแต่มาบ้าปุ๊ดเนตาเบจเนี่ยปุ๊ดโอซีซีปุบาลาปุตาเบจเนี่ยปุมีดซีมีดบาวันนี้มนู้ดซีวันนนู้ดซีวันคิดากีคนบานเราโวัย k i นองเลือกเอเนี่ยผาเนี่ยน้อเลือก no other thing a lot of plan and let you go there and no other world there let go and let dollar kill pass away go there no no so let kill lot of clever in the head to be there come on you know the corner of the party in the corner of the party ball mascara to get all the call lane keep you be in the neck in the back of the ball no to be going now no keep you be in the party to know that you are there you know the party no the card เี่กบาทอไปเลยก็บาไปเลยก็บานเลไปเลยนะ PC อป่าออยามาดอดู d k b อปวออยามาดอดูี b j แค่ะแคอเขาเรออปวเีป่ะดี๋นั่นแหละ KTL อปเ่วกรบป๋ารออยามาเนี่ยาเดี๋วนี้แต่ปัวอาก็จะมีควัตรเคลุกเหอคีกุกลุกเอาเนี่ยคลิเช่คลุกท่อมาเนาะอ่คนเนี่ยนายู่ที่เลือเลียงควาปัวดอเนี่ยแต่พี่ามาดีเนี่ยอปแต่ให้จอเนี่ยถือไปอีหลอ အမမနိမစနဲ့တူရာပဲဖေးလား။ဒါခမျောအကုစအကုစောကနေတို့တူရာပဲနဲ့လား။ပကေခိုကေနာပတတိမျိုးတို့တူရာပဲဖေးလားပကလေမာစုဖိစာညောပကလေမာတာစုရတ်မာလမပါစိဒိုကုလကညာညာဒိုသိပနေရ။တမိတာပကညောတာအဝတိဖဒတိကောနေလီမောဂီပိနေော်နဲ့။နလေတူနေဝလဲခညောပိုဒိပပါ။နော်။တပချိုကနာဒိပသိပလေကောဒိုရီမာသာဂျာလက်စီကီပိနေမာဒိုသိပနေနော်။အခုနေနေစူပါချိုကမော ပေါပေါကလေးကညို့ဖို့တောက်ကိုတိုင်တဲ့ကညို့ဖို့တနာဒကနေပါဝဲမိမိလည်းပေါလလိုပါတဆိပလီနကောဇစ်ပါနေမရမှာတရောတကယ်ညီချာရင်တကယ်တော်လာရင်အစစ်တော်လာရင်အစစ်သောနော်အာဘာလဲစီမアドတော်လာရင်နော်အာလာတာပွဲချယ်လာမယ့်တော့လကဟဲဝဲအိနေပိုင်းတိုင်းနေနော်အာရကိနေပါမှာလားတကူပဲကျွန်တော်တို့ကနတဲ့နေတာကျွန်တော်တို့ကရင်နော်တေးရပြနေဖြည်းဖြည်း champion น่ะพี่แต่ล่ะบ่ฮู้เจ้าเนาะคุณน่ะแต่เน้อสิก้อสิสิก้อสิตเพลโลแต่เน้อ head of the pool head of เนาะสิก้อสิตุ่ยเน้อบ่มาเหนือบ่มาบ่าซั่นน่ะเกียร์น่ะก็ดีน่ะก็ค้าน่ะคุณนี่สุขดาบอน่ะเกียร์บลอคอนี่คุณโหเจ๊ดาพุทธาธิปัยนิมิตเปาปาเกวีวอก็ดากินน่ะคุณโคจ้อเลยเอาติ๊กอดิเส้นอย่างละเกียร์ดาล่ะเกียร์ละก็มาซี้ดาล่ะ เออผมยมาซีว่าเดียววิผมเอาไวมาซีวนีลนักเนี่ดด่าซีพานี่แล้วพอเนีวิใ้กิจจดสกดาวนเนี่ยมาแล้วเนล้อดีเนียประเตนเนก็มาพัดดูนะน้เวียปัดดูปัดทลาสาจี้ยดูแต่ดูไดาเนี่มีดูสัตดูเจอาดูแล้วจุนเนี่ยนนนนี่ปัดแล้วปัล้เนีะยมีอมีดู้ัตซลัดานก็เรื่องนับเบียปัดดู้ว่ามี้ซอตพลัดี่านี่แต่ปลาพลดอะไรปะเนาะโอคุุโอคุลิดดีคะ กลอว่าเนี G3 สกัสกิล u ปเลนี้อันนี้คุยจีเลเราวคีกลาสเกลามาเจอเว้ะปรยอนแใหดีกอปยอไมอ่าดูลมุตนิสุบะกอบาเคเนปรยชนดีว่ามะนะตนอค่ะซดีอเลดูอสักเงี้ยปลือบบาปลาปลือหรอแต่ลประยนเนี่ยปยชอเกเรปอกซีบแต่ละทุีเนี่ยทุีหรอเนาะเกลอเราปลอกันยอดซีบเนาะนกเกนเก็บปอกยอนสามีเรก็ทุยเดอาว่เนเนย นตบูรล่ะนักจลาวมียยนี่นะไปที่เวระาปปากลตะอุสาเลามีมชาตในยายนี่ปิตลอดตัวบ่าตะคุบักคซีโอกอนนกกสูรอดทีกสูรอก็กสูรอดนาดินาดีกสุรอดที่รุก็เสียอเมกสูรอดนาดิอเมเสกลออเมกสูรอทีรุก็เสีอบ้าะบ้ากิเลเสกลอทโนบ้ากิเลเนตะลาออกลอทโนบ้ากิเลเป็นน่วยกลอนบ้าฮะบ้ากิเลจเนนิรเมียเราคนในเนี่ยไปบ้าไปที่นอผาเวราลอเวนี่อได้ดู นอพีซียปัวเวบดิตินญาละบะปลัญญะเคดีเคบีเอปัวดิตินญาละบะตะกยูเซบะนอตัลเลปะเคบะกิญอเนตะบะเมละปะปะซูอะกะมาลลอลาบะบะลอละปะลานเนปะปะซูออเนปะปะซูเลตุดาพอกโคลาปะซูบะกะมาเนปะซูเนปะปะซูเลตุดาพอกโคลาตะบัวยปะซูบะกะมาปะลอปะลอปะเลซูเลปะปะวะกะลุติบุกะบะบะโกเอตาร์ไกซึโคเคลนะซับบลิออตะเปอคูปีรูบะนาเกปะพอมมีมีอุดอดูเนาะบะหามาเกลัสิลาอูวะลาอูเนอูซีรอดดูตะเปอ ตัวอุบานอะไเนี่ยตัวบ้าวพอมีเล่เอาวันเนื้วัดเทววลื้อเล่อนื้ปูเนื้สีด่ดูเหรอคนเนี่ยนะตัวโกยุเซละว่ะคนนาทิพยไม่บาดชูชูไม่บาดเตเต่ละมนไงตัวบาดชู้ระหอนะเลยอเมริก็มาทิพยอันน้าก็เจอหนอทีซีดีเคบีเอเดบีจีเอเนี่ยคนยัดแล้วมุตู้เซฟเอาละพอมือไรเยนอเลบีบว่าเดสวีมอคิอเนียเดอร์เวลเขียนอยู่เคราสาธเตานี่นนองๆเนี่ยเคียนอยู่เนี่ยก็บาดทุระวัลิเตเต่ละบาดทุระกี้ 아니사실뭐라다그러고부콜리야다바카레보아바네진짜들었고요범니콜라어디번에내투케뉴미케뉴코날올이바투에케뉴코날올이라고데바다수나라바나스웨모디바네조금뭐라바디파네살라트위로터문나라범니콜라다후터더래르비오클라후터더래르비오클라무투세포가나케포무가나케에지무가라네 နော်ဘွေဘွားဘွေဘွားန न्नी ဘတာလကပတ်လို့ဒီပဲလေးပ ाने နော်နော်ငါကဒေလထရူကောတဘလဖလက်ဘလသိညာပါနော်ဖူးမှုဒူစေဖိုနာကေနေဖိုနာကေနေလညာကက်ပြသနာလေမာတာမတာဘောဟုတ်နော်တတဒူနေနေပွာသာပိနောပါနော်ညချူမောနကအော်ဝီအော်မီပေါကသာပိနောနာယူယူဖိုဦးလတမနောမခါပိုလာတီလားနော်နမဘလည်းမာနဲလေဗယ်လေလေနကဂူကလချေဘလဂူကလချေနဲအဝဲနေတနေပါမှာတနေပါနေစီတာနေကွန်မြူနယ်စူဝေစီပတ်စမီပေါလီလားဟော အဝယ်နေစီမေပေါ်လာအဝယ်နေယိုမမ်ယိုမကောင်မနယိုမကောင်ပကောအခုနေပေါ်လဲမှာအဲမတ်သောရနော်ဒါအင်းရဲ့လဲလီနာလဲဖုမူတူစေဖို့လဲမေတူပါနဲ့ဖုမူလည်းလခဆာတားခေအညိုတက်စူးစူးလဘတာမမဝါလခေအညိုကရပုစူးတက်လေပလီပါရဲကြည်လော်ကြရအိုးခိုတောကကင်မောကေကလောနော်ချောလဲစလိုချေပုံနာပုံနော်မာကြီးတော့မသောတော့နော်ဗာလီယာ လေဘူပော်လည်းညကတီဝေလည်းကြည်တီဝေဘလုံးညပတီဝေထော်တဲ့နည်းလားဘာတူရင်နော်တီဝေနိုင်ကင်းလက်ခေကဖာနာကင်းပိုးတော့ခုတော့နော်ဟာပါမာတော်သာကြိလားတတဒီနာကင်းအာနော်ပကပမာဒီပကပမာဒီအဲစညာဝော်တော်တတဒီနေအဝဲနဲ့ဂျားဖြာမနာဒီဖြာဂျာမီတဖြာပါပါကဖြာတော့ကောပိုးလာဝဲနဲ့လို့ကြဲပလောတဘလက်တမဘလက်မာနာကောမနော်ဟာကွီတော့ဟာတဲတော့ကညဖိုးစစ်ဖိုင်နေနော်မြန်မတ်စတ်တနေရစီတတတိတဲ့ ตด็กเะดมาด้าบมอเชืกอด้ติกวเ่องนกสุนีนะนกสุรนี่จูนก็เลบอลเลมือหลอกวัวววเดกเชือได้ติดหดีบ่เออปอเลือสาดบันสาชูเลล้เอจสาชาโต้เสูนรอยน่ะหิจิห้จิกิจิลสุรจูก็จูบาย้่หลับไปหลอบป่าัญญาเนี่ยไปยอนเหตเราเว้าตัดที่วมอสุปลาที่ปกบอในดีวันคนละตละออต่ลลือกล่าวกากลานี่ยมันก็มันที่หนาะเนี่ย อีเดหูเมาร่เดียสุพยากปอเฉรอบเราคนปที่น่าเวป๋เตรบ้าก่อนที่ตีเราจูจูอ่ะมีจูนตีเราตาหัรอเนยจูตัวเพลเพลตีเรดีราออร์อดเทเล่เนาดยอคุสุพยานก็ะปอรเทเล่เนยตียาบ้ายจสุกียาูม้าเเนี่กะดีพนโเนบอบอะไรแต่ดาราลบเลจอเดจูดินานเนี่ยสุดทัศนตัวโอดีย่ะสุดอะไรตีวิลล่ปอตีวิลล่บอบามาเล็กอเชกตอลออคน ส谢谢ุดดดาสุมาดดาเนี่สุดท่สดเนียดืดาสุดพายอะไก็ลอที่เราใจบเนี่สดดน่าเกิดโจว์ซสดดเดนี้ว่าอีดูเดนอดออีลวลี่ก็มาลี่สุคุกเลยเด็เกดะกเล่าปดุปดุเกดไกเล่สคุกเลยใจเนาะพาดใบงานดับใบใจในละก่อนเปาก็ป่กเกลือเด็ซีบาเนาะยัยที่จะต่อโลดดปกคุปนหน้าดีเปอกกวาเดี๋ยวอืมเป็นตด็กทุเลยเปตุล้อเอาวิธีพากว่าเดี๋ยาสาธนาเกเน อัตตาพิรามาเนี่ยเป็นภาาวตตโลโลเนีสุขุเลจอนี่อัตพิธามาเป็นภาสาวสุขุเลอาว้เนบจอเฮตพิธามาเป็นาสาวสุขุเลเนดาตพิธามานกีป็นาสาว่ามันดโคลุขุเลเน่ดานกนีอาวต่ตครเมรปานาเนยอาวเนี่เฮนยาลพัะดยามิเต็กตุลเลเนีนาพพอเว้ตนี่ละวะออาาพานี่คุตละคนน่ะเนีนาพพอเราจีพอเราโคกบานี่ยเนาแล้วาีพ่าดอปื่อย่อุเ นอเรื лось, ous, ่องีน <hi> ี <hey. S 2> ่ย P C D K B เ B G S ผ like ูบป like, ่อผู้ตาจอยเด็กยี่ยเนี่ยมหามาสูเราดเพเนีอยาเราเพเนกกจะสืบเหกเพีเนราบต่เราไปยอนสิบไปเนี่ยเออพอเร่มัเนี่ยปียดตามาสิบปเนีขยมีคาลุของอะไรเลี้ยวเดยวพอบาสืบปเดีพอเหเกี้ยวอเหี่อวแล้วาเจมปตรรแบววันมีอราอาวันนเบอร์่างจะตไปอีเบอร์เนี่เข้าพเข้าภาพเข้าวร์หนออคเนี่ยปติสิญัล่ะไปกันชาวะ အော်ဒီကေပွားကညောဒီကေပွားဒူလကူပေါဓမီမကျစားစခုတ်လနေတာနေပတဲတော့အားပါမပါတဲအောင်အားလီမှာပါတတွေ့နေတော့ပတဲအောင်အားလီနဲ့ခရစညလာသားလီမှာနပါတပါနေကမာကမာနေဂရပကဒါကေတပိတာမားကလေပတဲသောဘူလာတာပိတာမားလန်ကလေအောင်ကမာအနေပကပကွာကဒါကေအဝေမီအူဖူဘူလလာမာဒရစရာဒိုကေလောကနေမီတဲရဘလတီတဆေနလူးနမီတဲမနယ်တိညာပါတလက်နူဖူလဟကဒတ်ဘေပတော့နေ ကညဖိုး postcss နော်ကညဖိုးသစ်ပါကလာနိနော်နကပမောက်အဝပူပိုးဖဲတချီရမင်းနိအမင်းတီချင်းနဲ့ပါလာရကြအကြကြတို့ကဘပလာတကိတကလတိလချေအဲတူမဲအလက်တရီသနိပါပလာရောပစိအတဆူတဆောနော်အဝင်းအခတိချူရဘင်းနဲဥပလပါပလာရောဝဲရာလလပင်းလူနရင်းနဲ့အလက်တချေဒေါ်လာနော်တန်လခနနဲ့အော်တဲရွန်ကလခိပစိဖလာခတတော်ခကိရစခရနဲ့တဲလာဖိနဲ့ထထထတုံလခနပိုးရဝီလာအဝစိပနကိတမညိုကိ နော်ခွနေတယ်လက်အဝနိကီအနယ်ရတဲ့တို့မျိုးကြီးလက်ကိအန်ဒီအော်ဒါတဲ့တို့မျိုးကြီးလက်တခုကလဘချဲရတဲ့တို့မျိုးကြီးအခုနဲ့ပို့အမှုတဲတအလွတ်မိတခါခေါ်ကံမီငါမျိုးဒီနေပကလက်တော်တော်ကေပတပနော်ဒီလဲပတပနော်နဲ့မိတာအဝမိတာအဝနဲ့မိတာလာလာတာခွနေမိတာဆုဒူဆာဒူလော်ဘကဘဒူလဒိဒါဖော်ခေါ်လာနော်တာအဝနဲ့မိတာဆောတဆီလာနော်တာဆောတဆီနဲကဘအူရပေါ်လာတတတလောက်ဘအူရပေါ်လာတလလလလေးနဲ့မိတာမတခုလားတမတခုလို့ဘနော်ဘလာတယ် ဟုတ်ကောနပန္တတရာဘင်းပဲမင်းတဲလက်ကူလာဆူ .db နိတက်ကြရနော်သတော်တော်ကလာဆူတာဟောကိကနကိုကိုညာကြေဘောနော်ဥထဲတဆူသအဝ .h နော်ဥထဲတကူတာ .h ဝ .h နိပါလားအဝါတော့ပါလာတော့ပါကောဆူလေးဘူးနဲ့တမနုမှာလာတော့လို့ပါခဲနေနော်တာလာနာကိဟဲမဲရတ်နေလောပါမမနုကိုလည်းတခုတဖို့ဩတော့တနေလောပါဘောသေလီသ်နော်ပဝေသီဖိုင်နေပစာပွားတော့တနေတော့တနေနေပစာပွားတော့လားနော် จานาเปดุสุยมาซิลพานักนี่ตินีตินีเนญาบ่อลอหลาะปะดุเนปัวนักนี่ปัวละปิหลออะนอตะชุกอหมุดปัววะบ่อลอบ่อลอบ่อลอรูหลอปะดุเนนอกะชาวอกอซูลีนอกะมาเนกอซูลีตะมาเนเตะกะกะชาวอกอซูลีญะกะลีลีเนสุยมาสุยมาเนลอปะพดาลีปอปุลูเนเกบนาดีละซูเรโคเวเนียตูเรชินีโกตักเลนอมียะวะเซญะวะอะเกปะเตกวะเด มาเวมาวมาเวมาวหามัดดีหามัดบีามัดบีติบิดะหามัดนะชุระเลเลล่ะดนีสุริตรีเนลอพวดอตรีกตกเรม่ได้สิเลยลอัวลอพววิปราพุทธเดตตุลสะเพอะหี้มุดัดูรกดดฉอจ้สั่นลนี่อ่มุดัดูเราแล้วสุริคูตอบล่อยมาจาลาฮามากิมาวตุรีลอพวเอะปุ๊ะจานี่ล่ะเอาวนนสวยมามนะจานี่เนี่ยกืหาอสีหาอเมหาตอสีนะชุระออจานี่โอม่ ສຸຍບອນອາດຈະເນາະຕະກິຕະກິນະປາດູນະດີລະຊາລາລະເລ ખી ສຸຍໝໍແກລລະກໍເລກໂອເລດູປຫຼາຍກໍເລກໂອໂຕລະນະກະນາວ່າລໍນິອະເວຫາມມາດີນະແທ້ຢັບລະຢາອໍທໍລະລະລາຄົນນະໄປອໍໄປແຕກກະບາບຸນະສືກຸກເລນະດາປາເອອໍໄປແຕກກະບາບຸເວນະກິອັມເອອໍວ່ານິແຕບກະບາບຸນະປາຕາກມາມໍແຕບວ່າໂຕລູລະປໍກະເອປາປາປິບາຟູຍາເອຄົນ တကီချမုန်တတကီချောတကီချောကွာတယ်လားခုနာတိပနလုခီရရနကတကီချောလားဘာသာရေးရာအစ်တမေမလက်ထီဘူကော့စေရမလက်ဆီကဘယ်မေဘယ်ဘယ်မီရာထီဘူကော့ပေါကိုနိပချုမွန်တတိတော့ထီဘူကော့ဖောတာပမလာတတိတော့ထီဘူကော့ဘောပေပေထီနဖာလာလိုလိုတတိတော့ထီဘူကော့ဘောလားအစူဒီကိစ်အစရကတိတော့အပယမဆူရောပါနော်ပဝဲနေပွာလိုပါဘလဲပွာတော့ပွာလိုလားနော်ဦးမူလိုလိုလားနော်ခွန်ပတမေကမိုက်မိုးနေတဲ့ဘွာဘပပ အပေါ်ရလာပါသားအစွေစတာကမှမတဲရဆူဘပေါ်ရတဲမီကြနေပါလာဝီဟဲလေတဲ့တကလာတဝီဟဲတကလာတဝီဟဲတဟဲဝီဒီမေဘတဝီဟဲတတူတူလာပါလာဝီဟဲကပ်လောက်အပြလလုံးတဲ့ဘရောလေပေါကလလီယောပေါကလေတစညာတူရကော့စ်လေပေယောမေပေယောမမနုလေအဝဒီအစညာတဲ့အတကပြာတာကပေါ်တော့တဲတမနုကိုပေါ်တော့တာပဲနော်ကခေခေပါကပေါ်တော့နေတမနုလာကပေါ်တော့လဲကဲပလင်းလား สวยกโก้กบอร์อเก็บลมนา่นละนักเอกนั่นแหละโแค่ก็บพอร์อ่ลืมนนและก็อรอดูเนี่ยน้เนะปัสลาปัสี่ราเนี่ยมากัพอร์อได้ด้วยละกูเลยละมาได้ดบบ่าวเด้ตันเดบาร์ซกดาซบาทูนาะที่พกเพอันอันเนอทรลข้อขาอาราลีน้อดีเนี่ยก็ใส่ซื้ดีดลลที่พก็เลพีลมมาได้ดี่ไปเนี่ยนอาวที่ไปเนี่ยนกอกี่หิซื้อเกี่หิือกลัวก็เดชลอ้ นอันลสคนวิบัตูเปเสานี่เวลาไปเนี่ยุคืุกยาเด็ดสนอมีนะเอาไว้ในเดสิบัตตูลนะเมเิเมียอคว้เมต่ตกาเลยอดนหูเมดก็สืเลยฟรีเดนทอกอันออริโอเพตาเปที่นอพ่นอันเนีจาอชีดูจสวยมออาไวเน่ยสวยว้าหน้าเล็กปอทูสจอโยตอ่ดเน เมเมบิโกเลเนาะคอปิยอร์เปียปูรีบอกะปะดุปาเกอเลแกมินิเมเมละเยยาดีอวะดิพาเนี่ยจะมีมีราพุซาดิแล้วก็บะมาลูลาจูมีเนี่ยอวะดิพากะปากคลัสเลทยูรูคอสเดเมราพุซาดอ๋ออนโนคุกเกกวกกะคลัสคุกเลสรูเมคุกเลเคมะดิวคอลกะเกคุกเลฮีฮีคุกเลตกะโยมิเกยอบัสานะเกเนี่ยเมเมละทิรูคอสเดปะตอเนอวะมีราพุซาดอ๋อเนาะสิจนอรุสิ โบเนาะကျွန so ်တေ worlds, ာ်တို့ဘိုးတ no, ွ But, s <S ေเนาะကျွန်တော like ်တို့ကြည်ရတောင်လာရတဖွဲ့နဲ့တဖွဲ့စီစီအဘိုးတွေကဘိုးတွေပဲအရာတွေပဲသိတယ်เนาะဒါပေမဲ့နေငယ်ရချောဘာမှမသိဘူးသူတို့เนาะနုနုလေပဲအခုน่ะပဲမွေးလာခဲ့လေလောဗျနေငယ်ရလောသူတို့တဲ့น่ะအခုน่ะကိုယ်စော်ပြီလေစစ်စစ်လောက်မယ်လေနုဒီငါးတာမွေးလာတော့ညိနည်းအတမွေးလာ2ဒီဒီဒီဝေဘိုးဒီဒီဒီဝေဟဲ့လောတာဒီဝေ you don't know the answer ว่าอันนี้เปတဲ့လောပါတယ် mau me pya me pya na la ha hoi ne ne nao de si nao de ga la ba ba dui no we li pet dot dot lo lo phele de phue le mu de ni ksu phele de phue le mu de ni ka manera ba le manera de phue ni de bge de li tho pho kwa la bge de li tho thu bi la we ne ba di la na thu bi la phele ga le ne meme le ke ke ne u vle u teble te ma vle ma ne phue me kin follow up po ne wa po la dewi na wa ki ka la တလူဒိုမာလဲဒေါ်ပွေခက်လက်မပါဒီရပသရသမားလေးရပဖိုလီခိုနာခက်လက်လက်တနေညာယနဲနင်းလောတော့ဒိုကနာပါဝေတာကောဆူလီဖရီဒန်တောက်နီအောမော်တာကုတာဖိုဒေါနာဥဒယာဥဒေါ်ပွေကိုဒီကွာဒက်ကီ